สวัสดีครับ มาพบกับช่องเสือลายลาซานนะครับ ผม มื้อนี้อยุทงครับอยู่บ้านหนองแรดนะครับ
ต่ออยู่มันนี่ล้วน
สิพามา เบิ่งเขาวานปลาครับ ว่าสิได้บ่ได้ครับ ผมมาติดตามครับ ผม มาชมกันเลยครับ ผม
นี่พื้นนี่
มาครับพี่น้องมาเบิ่ง ตัวแรกครับเจ๊กเจ๊กจับโชว์ด้วยเบิ่ง มาครับตัวแรกตัวแรกแหแรกครับ
นี่พื้นให้
โอ้
ได้แล้วได้แล้วน้อยแต่วันเดียวไปอย่างไหนยังวะนั่นเดี๋ยว
ลามา
น้อยน้อย
อ่าทุกอ่ะทุกอ่ะตาเอาหุ่นยังไงมัน
เฮ้ยอยู่นี่เนาะ
ตัวแรกของเฮาครับมื้อนี้
ตัวไหนใจพ่อมีป้า
ใหญ่ๆครับ เอาไว้ขึ้นไกลๆพี่เด้ออย่ามาสิโดดลงน้ำขึ้นได้ พอได้ต้มแล้วพี่น้อง
เหยียบอยู่พี่ แต่วันนี้อุ้ม
เออใส่ใหญ่ครับ เกือบโลแล้วครับใส่นี่ โอเคครับผุนทีมงาน ลุยแล้วครับทีมงานมาหาหกชีวิตครับมื้อนี้
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละขวาขวา
คือบ่คือบ่
มันคนละโต้เออมันไม่ใหม่ไม่
โอเคครับผมติดตามชมเรื่อยๆครับ ถือไม้ครับพี่น้องนี่กำลังปลด ที่พ่อได้กินว่ามื้อนี้ ติดตามรับชมกันเรื่อยๆครับผม
เออมันไม่ยังไงวะ
นี่
ตาจับข้างนี่
ป๋าใหญ่ลงมานะครับ แปลงบนด้วย กับทีมงานครับมาหลายท่านอยู่คุณ คุณอีกท่านหนึ่งคุณ
ไอ้สัน
อีก
นี่จะจะมาทายตัวนี้ไว้มึง
ครับ
มันมียังอยู่
พอแล้วพอแล้วมึง
อีนี่
มาหลายชีวิตครับมื้อนี้
ยังแข็งๆอยู่ส่ง
พามาหากินอยู่ไฮอยู่หน้าครับ
ตะบนเขาเขาก็ยังไม่ได้จับเบิ้งได้นี่
มามาสัมผัสมือแหครับ <laughs> จังไหนสิพ่อได้กินบ่มื้อนี้หัวหน้า
ได้อยู่ได้อยู่
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฝีมืออยู่แล้วแม่นบ่
เออฝีมือ
เออมา
ได้ครับได้กินได้
มาติดตามเจ๊กไก่นะครับ ผมว่าสิได้จักโตมื้อนี้สิพ่อได้ต้มบ่ให้ลูกหรือเมียได้ต้มบ่ครับผมติดตามครับผมพูดเขาเฮ็ดหยังกันพี่น้องซูมซูม ซูมไปเบิ่งไกลๆเบิ่งครับ คือบ่ทางบุญ ว่าท่านสู้เลยบ่ มาติดตามชมกันครับสามแหครับมื้อนี้ เฮ้ยคุยยังกันนะ แก้ว ส่วนแหนี่กู้ขึ้นแล้วครับบกคือเขาว่า พูดอีกแหนึงสิสู้ไปพุ่น ใส่คน อยู่มุมสะมุมพุ่นครับ แหนี่ถือแล้วพี่น้องมาเบิ่งนะ ตาเสียวขึ้นได้บ่
ซื้อปลาเค็งน้อย
บ่ถึกปลาเข็งน้อยบ่ มุดแล้วมุดแล้วลงแล้วโซได้เสด็จตัวใหญ่ครับพี่น้อง ติดตามรับชมครับ
ปลาเค็งน้อย
บ่น้อยแล้วครับบ่น้อยบ่น้อยคิดว่าบ่น้อยแล้วครับ อุ้มแล้วอุ้มแล้วอุ้มแล้ว
หาแล้วหาแล้ว
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
เอาแล้ว ถือว่าถ้าพุ่นไปเล่นยังหุ่นเล่นรถพุ่นละหุ่น เอาไปครับได้บ่ เอ้ยรถแรง โอ้ถือปลาเค็งครับพี่น้อง
ปลาเค็งน้อยปลาเค็งน้อย
นี่นี่นี่เดี๋ยวผมซูมไปเบิ่งไกลๆปลาพยาบาล
ปลาหมอ
มามามา
ครับ
ใหญ่เบอร์เลย
ซ้ำนี่จักมือนี่ซ้ำสองนิ้วนี่
แสนแปด
แสนแปด
แสนแปดแสนแปดพี่น้อง
ได้สองตัวครับนี่ อีกตัวหนึ่ง
แสนแปดแสนแปด
อีกตัวหนึ่งครับโอ้คือคือคือ
ติ๊กติ๊กติ๊ก มาปลดปลาก่อนเร็ว
ได้สองตัวครับกำลังปลดอยู่ตาผมตัวนี้เท่าไหร่นี่ซ้ำสองนิ้วนี่
แสนแปดแสนแปด
แสงแปดบ่โอ้ สองตัวครับสองตัวแล้วแหนี้ ทั้งหมดสามด่างหมดนั่นมันนี่มาก กี่ด่างตา
สี่สี่ห้า
บ่โอ้สี่หาด่างมันเนาะ มาติดตามรับชมกันเรื่อยๆพี่น้องเดี๋ยวผมจะถ่ายอยู่นี่แหละมืดมือเลยมันนี่
มืดมือเลยมือนี่
นี่แล้วครับพี่น้องนี่นี่เขาลังเซลขึ้นมาให้เบิ่งครับอันนี้ติ๊กนะครับติ๊กติ๊ก แหติ๊กอันนี้ได้สามสี่นิ้วอยู่ครับ มาแล้วมาแล้ว
ถึงฟาร์มครับ
ถึงถึงถึง มามามา
เออ พอตายอยู่ เฮ้ย แก่ไหม
แก่ไหม มีบ่
ไอ้มีบ่ไอ้
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ครับ
งมมาเนาะอู้สัมฝามือครับ
สี่นิ้วครับ
เออ
สี่นิ้ว
ปลาหมอปลาหมอ
ปลาหมอปลาหมอ
หมอเด้
ตรงน้ำ
เราคอยจะปลดให้ไปเลย
โอเคเดี๋ยวเขาไปปลดแหครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาไปชม ด่างอื่นกันต่อครับผมมื่อนี้มาหาปลาครับผม อืมคุณตาหวันครับ อู้อู้ถ้าผุนเอาแล้วพี่น้อง ตอนนี้กำลังเสียวัน
ตา
ทั้งผุน คือแล้วพี่น้องเดี๋ยวติดตามมาครับผม ไป ทางใดแหนี่ คือเงียบเงียบบ่ได้หาวบ่ได้ยังคือเขาเลยว่ะ สู้เขานี่
บ่ทันถึงเวลา
จะถึงเวลาบ่ เจ๊กไก่นะครับเจ๊กไก่กับเจ๊กอุ้งนะครับแผลนี้สองดังนะครับ สองคนดังนี่ กำลังงมสิงมแล้วครับ เหยียบตีนแหกันบ่สองคนนี่
โอ้แล้วป้าแต่บ่เห็น
หมดแล้ว โอเคครับเดี๋ยวสิท้ายให้เบิ่งตอนเอาปลาขึ้นสิมีบ่ ตามครับไป คุณเตรียมตัวลงอีกครับคุณพี่สำเริงครับ เอามาอีกสองสองด่างครับมือนี้ดับแนวถาปลาที่นี่ <laughs> อีกสองครับฝั่งนู้นอีกสอง เซตแถมมือนี้ ครับโอเคครับแบบใดทำไมมันขาดปากด่างนี่ครับบ่ติดครับยังบ่ได้อยู่
เล็กวานงมต่อเลยนะ
<laughs> ขาดปากครับคุณ น้ำใสครับ น้ำใสเป็นตาเล่นครับมื้อนี้พี่น้อง เป็นตามาเล่นมาเล่นน้ำน้ำกันเด้ออยู่หนองแรดเด้อพี่
จำน้ำบ้านหนองแรดเลย
เออ
ใสจริงดิ
น้ำใสเลยครับเป็นตาเล่นอยู่
ได้น้ำในขวด
หลังมาจากขายเหล็กครับ มาหาแนวอยากแนวกินครับพี่น้อง
บอลแล้วก็ชงโอ้ยเก็บได้
ได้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  ลิ้นพุ่นแผนกลิ้น แผนกลิ้นห่อกับมีนะครับแผนกไผ่แผนกมันนะครับผมจับปลาอยู่ข้างตึ้งโคก <laughs> สะเงาครับ อืมเก็บไก่ห้องเติมหรอกว่าสั้นแล้วสั้นแล้วพี่น้อง
สั่นแล้วครับ
จัดไป ครับพี่น้องโอ้แดดก็แห้งครับเขาห่มมาเบิ้งครับมื้อนี้เขาว่า เห็นว่าสิได้ครับผม มาติดตามชมกันเลยครับผม พามาเบิ้งครับผม มาแม่นเหยียบหัวมันจมดินหมดแล้วบ่ สามคนครับมาสิเบิ้งผู้ใดสิเอาขึ้นครับผมพี่น้อง มาชมเลย อุ้ยเขาว่าตัวใหญ่ครับ
เนี่ยไปข้างๆเนี่ย
ใหญ่บ่ใหญ่ครับผม ลงไปถ่ายไต่น้ำบ่ฮึ จะเห็นภาพชัดๆ
มา มันต่ำอยู่ข้างหลัง
<laughs> นี่ครับมาเบิ้งตัวนี้ก่อน หัวพืชบ่ทั้งพุ่น
คนไหน คนไหน เราคนไหน
เจอยังเจอยัง โอเคครับผมเดี๋ยวตอนมาเบิ้งตอนเอาขึ้นนะครับสิได้บ่ เอาล่ะพี่น้องมุดแล้วมุดแล้วมุดแล้ว
แหละเดี๋ยวทำนี่มันมันบ่มีเลยมันมีแต่เดียวเลย
ใส่ ตื่นเต้นแห้งตื่นเต้นแห้ง
เอามัวเด้อ
โอ้ยกแห้งขึ้นครับ
ไปได้ ไปไปหลอกเท่เลย
ไปหลอกเท่นั่นล่ะ
เออ
อืม
มันมันมีทั้งนั้นเดียว นี่แหละดีอะไร
โอ้แล้วตัวไปก่อน
ลุ่นจนเว้ยทั้งนี้ก็ลุ่นจน
เอาขึ้นก่อนนั่น
อยากยกเฮอยากยกเฮ
เอาเอาขึ้นก่อน เอาไปขึ้นให้เจ๊ก่อน
เอามาชมเอามาชมแน่เอามาชมแน่
เอาเอาขึ้นไปเอาไปให้เจ๊ก่อน ไอ้โมเมนต์เนาะ
อุ้ยคือคือคือพี่น้อง มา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 
เอาโมเมนต์เอาขึ้นไปก่อน ตั้มใหญ่กูนี่ แม่นเอาเอาขึ้นไปก่อนกัน
เอ้ย ไปพี่น้องมาเบิ้งเบิ้ง
เอาเด็กหน่อยไปก่อน
เอาเด็กน้อย
มาอย่าถือเอาแล้ว
นี่ครับ น้องเห็นยังนี่
เอาต้นเอาแล้ว
นี่ครับตัวหนึ่งตัวซ้ำ ตัวซ้ำหน่วยไข่นี่เลยพี่น้องอู้ใหญ่กว่าไข่อยู่ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่โอเคครับเดี๋ยวเราไปเบิ้ง ชมแหอื่นเรื่อยๆครับมือนี้เอามาหลาย แหคือกันครับผมติดตามครับผมไป น้องพี่น้อง ทางนี้เขาเสียเอาตัวใหญ่ขึ้นเขามา ติดตามรับชมน้องกันครับผม มาวานปลาเด้อพี่น้องมือนี้ ตา ทั้งพุ่นเด้อพุ่นปลาอยู่ทั้งพุ่น
ได้แล้วบ่ได้ใหญ่แล้วบ่
ใหญ่แล้วอยู่พุ่นก็ใหญ่อยู่
บ่เขาได้แล้วบ่
ได้แล้วเอาขึ้นละ คือบ่ทางนี้
แต่ไฟมันแห้งอยู่
บ่
บ่ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่ ฮะ มันได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วเอาขึ้นแล้วตัวนั้น
ยัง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 ก็ตรงไหนวะ
นี่มาดูชมอีกอีกมุมหนึงครับผมของสาเฮา นี่ว่านปลา
เรียบร้อยแล้วบ่ ได้สู้มุดโอ้ยมุดเต็งเห็นแล้ว
โอเคครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งกันเรื่อยๆครับ ปลดหลอดพี่น้องพี่ทางพี่
อืม
ซูมซูมซูม
ดูปลาเค็งนะ
ซูมไปเข่งครับ ห่อนครับห่อนแดดครับแดดห่อน ไป เอ๊ะโอ้ปีนท้อง มาพายางเบิ่งอีก เตือพี่น้อง นี่นี่นี่ตัวหนึ่ง
ไปแล้วไปแล้ว
สองตัวหุ่นตัวนี้เว้ย
ไปแล้วตัวนึง
คือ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 พอได้ต้มพี่น้อง
ไปไหนไปถึงหัวพุ่น
ตัวหนึ่งนี่ ตัวใหญ่เติบครับ
จะเอินไปหยังไปเอินไปเข็ง
บ้านเจ้าเอิญปลายังพี่น้อง <laughs> บ้านผมเอิญปลาเข็งภาษาไทยปลาหมอครับ
อืม ตายเพราะปาก
ครับผมเดี๋ยวไปเบิ้ง ยางเบิ้งรอบสระอยู่ครับ มาเด้อ นี่ผลงานมือนี่ ได้หลายได้หลายอยู่ครับ เฮ้ นี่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 ผลงานมือนี่ หนึ่งสองสามเด็ดปลาดุก ปลาดุกก็มีตัวใหญ่ ยังคักเลย ครับมาสิพามายางเบิงหลอบสะครับนี่
คือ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 
ไกลนี่ทีมงาน กระบะซิ่ง ไทยแลนด์ มานี่มาหาปลาครับ ได้ยักโตน้ำเขาไปมือนี่สัมผัสนะ
บ่บ่บ่
<laughs> บ่คือบ่คือหรือมันบ่มีปลา
พอแต่ปลาเข็งหน่อย
บ่ พอโตได้ยักโต มือนี่เฮเฮเฮเจ้า
เห็นนี่ท่านไหนอยู่
บ่ <laughs> นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งแหแหอื่นกันครับผมตามมาครับผม
แต่เห็นนั่นน่ะ
เออ คุณ แห หลาย หลายแหครับมือนี้ประมาณเจ็ดแปดดังแหละมือนี้ นะครับติดตามมาครับ มีแต่คนรอรอครับมือนี้ มีแต่คนรอรอกระดอทมๆครับไปแล้ว อึ๊บ อู้นะ
วดดูดีไหม
อเดครับอเดอเดทำงานแล้วครับ
กำลังไปกำลังไป
ได้นี่มีหมอลำอยู่บ้านสแก้วบอกเขาไหม
<laughs> ไอ้ตาเป็นยังไงกินกล้วยแล้ว พอได้ต้มแล้วเนาะต้มหนึ่งแล้วเฮ้าหวดมือนี้ อันนี้เบียร์ครับเบียร์ออดิโอซาวนะครับวันนี้มาลงปลานะครับได้ได้กี่ตัวแล้ววันนี้
โอ้คนแต่สองตัวเลย
ได้สองตัวแล้ว
สองตัวแล้ว
ปลายังครับ
ปลาคอปลาดุก
ปลาคอกับปลาดุกเนาะ ตอนนี้กำลังจอบบอลอยู่ครับพี่น้อง ไปไปเบิ้งทับพีทีหนึ่ง ไปสัมผัสแต่ละคน อันนี้ติ๊กนะครับติ๊ก
มีแก่บ่
<laughs> ตลอดตลอด
แก่นี่
ยังไงคือบ่มือนี่
มันบ่คือตีมันมีแนวแก่
เอ้ยไม่ไม่ไม่
เยี่ย
อืม คนอะวัยรุ่นปลาไผ่เนาะ สมัยนี้วัยรุ่นหยังกะ ทรงเอ
<laughs> มือนี้ส่งเอของเรามาวานแหครับ
บ่ครับอยู่บ้านมาเลยครับตอนอยู่ให้อยู่หน้าครับอยู่บ้านมาเลยอยู่บ้านมาตอนลบอยู่ใจให้อยู่หน้าครับเบิ่งรีสอร์ทเบิ่งอะพุ่นเห็นรีสอร์ทบ่พุ่น
บ่ อืม
ทอมน้อยพุ่นไหม
ไหนไหนไหน
อยู่พุ่นนี่เห็นรีสอร์ท
พุ่นพุ่นพุ่นที่กบดานเขาด้วยพุ่น
อย่าบอกแรงเนอะอย่าบอกนะอย่าบอก
พุ่นพุ่นพุ่นที่กบดานด้วยพุ่น
มันต้องตามมาเลยครับ
ตอนนี้กำลังนั่งจอบบอลครับพี่น้อง ให้ปลามันบอนจังสิวานเขาวะ
ครั้งแรกครั้งแรกของปีครับชานี่ครั้งแรกของปี
อืม ติดตามชมเลยเลยครับผม แต่พ่อได้ต้มแล้วแหละมื้อนี้เป็นจังไดแฮ่นี่มื้อนี้ได้จักตัวแล้วพี่สำเริง
ยังว่าไหนยักโตเลยครับ
บ่
ยกแต่หยาอยู่
<laughs> แก้วถ้าบุญกับพ่อดันได้พี่ไก่ แหไก่ก็ยังบ่ได้แหพี่สำเร็จก็ยังบ่ได้จากตัวครับแต่แหอื่นเขาพ่อได้กันแน่ครับแต่พ่อได้ต้มมันแหละร่วมๆกันนั่น
ได้การอยู่
พูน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 
ยังยกหยาอยู่นี่
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพี่น้อง
ยกหยากำลังแล้ว
เวิบเออ
เขาฟังอยู่นี่แหละ
เขาฟังเลย
กุ๊บกุย ไก่มันออกไปเด้บางนึง
บรรยากาศอยู่ไฮอยู่หน้าครับมื้อนี้ มาหากินปลาสะ พุ่นเด้อพุ่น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  นะครับครับตอนนี้เชฟเชฟติ๊กนะครับหลังจาก
หลังจาก
ว่านปลานะครับ
หลังจากไปเอาปลามาต้มนี่
ไปเอาปลามาอันนี้ครับนี่เฮา
พริกกระเทียมหัวหอม
บ่นี่อย่างแน่นี่พริกกระเทียมหัวหอม
เกลือ
เกลือ
พริกไม่ต้องเด็ดขวนครับมันเป็นสูตรของทางร้าน
บ่ โอเค พร้อมยัง
ใส่เลยครับใส่เลย ใส่เลยครับโอ้ยบ่แม่นโอ้ ใส่เลยเนาะใส่ในครกได้ป่ะนี่ งอมลงไปเลยครับ เน้นครับเน้น
โอเคครับเชฟติ๊กนะครับมื้อนี้
ล้างครกครับ
ต้มปลาครับพี่น้องกินข้าวอยู่หน้าครับผม
ครับ อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าเนี่ย
อยู่ไฮอยู่หน้าครับผมมื้อนี้ เชฟติ๊กจัดให้นะครับได้พ่อต้มอยู่ครับ
เอาแค่ต้มครับเอาแค่ต้ม
ครับ
รอให้น้ำเดือดครับเลย
นี่ทีมงานของเราครับผม สิบกว่าคนครับสิบกว่าชีวิต มื้อนี้
ที่ผู้บวยครับ
นี่ได้ฟุตบอลทีมหนึ่งผลละ โอเคครับผมน้ำตอนนี้กำลังเดือดนะครับ โอ้เห็นพริกอะแสบดากแล้วครับผมติดตามครับผมนี่ครับ เห็ดปลาอยู่ครับมื้อนี้มีแต่ปลาตัวใหญ่ได้มื้อนี้แต่พอต้มอยู่มากินข้าวอยู่หน้า พี่น้อง
แล้ว
นี
พูดนะป้ากินปลาหยังนี่ครับมากินปลาหยังกินปลาเค็งครับ
่ตัวใหญ่ครับ โอ้ที่มันอยู่ในท้องนะ
เมน
ตอนนี้กำลังเฮ็ดอันนี้อยู่นะครับ รอรอรออยู่ครับคุณ หลายๆเตอครับพี่น้องนี่ผลงานของเฮามื้อนี้ครับ นี่แหละครับผม เดี๋ยวจะมาเสร็จสิไปเอาลงหม้อแล้วครับผมน้ำฮอนแล้วครับผม เชฟนินจัดให้เชฟติ๊กโอเคครับผม
หมดเลยครับตามครับ
หมดแดงลงแล้วครับหมดแดงลงแล้วพี่น้อง <laughs> ครับ
โอ้
เชฟเชฟ
เต็มครับเต็ม
นะครับต้มปลาน้ำกินต้มปลาน้ำกันพี่น้อง
เด้อ ต้มมดแดงครับแม่ต้มปลาต้มมดแดง
ตอนนี้มดแดงใส่เต็มพิกัดแล้วครับผม ล่อปลาครับล่อปลาน้ำก็เริ่มฮ้อนแล้ว รอสักครู่ โย่ คนยังอะ
แกไหน ฮะ
แก่แน่
แกไหนเนี่ยเนาะไอ้นี่ว่าไอ้
<laughs> โอเคครับผมมากินข้าวน้ำกันนะครับนี่พี่น้อง
ปลาแดก เอาใส่ปลาก่อนใส่ปลาครับนี่ปลาแดก
หา
มันสีนัวครับใส่ปลาแดกไหม
นัวบ่เชฟติ๊กนะครับ
เขาบอกว่าใส่ปลาแดกหนาปลาแดกน้ำสีนัว
โอเคครับผม
เดือดแล้วครับเดือดแล้วใส่เลยใส่เลย
ติดตามครับ นี่ครับนี่เลยรู้กำลังนี่เลยเด้เนื้อปลาเฮา
ใส่ใส่ใส่ปลาดุกก่อนพอเปื่อยๆก่อนปลาดุก
เชฟติ๊กจัดให้นะครับ
นี่นี่ อยากหัวป่ะครับอยากหัวป่ะ อยากหัว
ใส่ใส่
นี่อยากหัว <laughs> หัวปลาโค
เอา เด้อพี่น้องมากินอันนี้น้ำกันกินต้มปลาน้ำกันครับ
แต่แค่เอาต้มครับ
เชฟติ๊กนะครับ เฮ้ย
แบบเดือดเนาะ
เมนูนะครับต้ม
ต้มปลาอยู่ที่นี่นะ
เบิ้งหน้าตาคนเชฟเนี่ยเบิ้งหน้าตาเชฟเต็มเต็มเนี่ย
อันนี้บางโบ นาบโล
ซอยเบิ่งในเด้อยูทูบเบอร์มันสิไปเหยียบหม้อเขานั่น
ถอยไปถอยมาอย่ามาเขาปีนนะ
ครับ
เนี่ยได้ผมขอใหม่อยู่
แบบนี้แหละกินจะเป็นกับแกล้มเอา เอาพักพักพัก
ครับแล้วรอ รอสักครู่ครับ
รอให้มันเดือดแล้วนะ
เราปิดฝาครับปิดฝาก่อน
ไปทางไหน
ครับพี่น้อง นั่งถ่ายกับอะ มื้อนี้พามากินข้าวอยู่หน้าครับกับเจ๊ไก่นี่ คนยักเทแถววะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้มปลาถึงได้แล้วครับผม
ปรุงกัน
มี เครื่องปรุงมีหยังนะครับอุ้ยเป็นตากินวะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผง ผงนัวครับจานหนึ่ง
ผงนัวครับ จัดไป
ผงนัว
ใส่เลย
ใส่เลยครับ พอแล้วครับปิดไฟครับเดี๋ยวเราปิดไฟแล้ว
ครับ
ปิดไฟเบิดแล้วครับเบิดเครื่องปรุงครับน้ำปลาเรื่องมากๆครับ
บอ
มันใส่ครับเนื้อแต่นี่ครับใส่บะหมี่ก็ใส่ผักครับ
พักพัก โอ้โอเคโอเค
หอม กระเพรา ใส่เลยครับแห้งแล้วครับมาโดนแล้ว
กินอยู่หน้าเนาะครับประมาณนี้แหละครับลูกทุ่งลูกทุ่ง กินข้าวหน้า
แล้วก็ถ้าอย่าอย่าคนหลายเลยครับถ้าคนหลายมันบ่อิ่ม
ยังยังกัญชายังกัญชา
หายคนน้อย ซาใส่แล้วครับ
ใส่และบ่
ใส่แล้วได้ไหมไม่ใส่ป่ะต้มกันซาไป
โอ้ครับพี่น้องมาเริ่มมากินข้าวน้ำกันครับกินข้าวเที่ยงน้ำกันพี่น้อง
เอ อเบิ่งไหม เออ
อุ้ยเน้นๆครับ
โอ้ย
มีไข่พร้อมบ่
ไข่
ปลาปลา โอเคครับผม
ตักเลยครับตักเลย
ตักเลยครับ
กินข้าวเพาะแม่
ทีมงานเฮาครับมื้อนี้มากินข้าวอยู่หน้าพี่
เดี๋ยวตักตักซิมก่อน
หัวป้าเซ็นไปนะพูดนั่น
ซิมก่อน ตัก
เจ็ดสามอ่ะเจ็ดสาม
อืม
ดูเด้อ
นี่พี่น้อง
ตักซิมอันนี้หัวอยากหัวครับ กินหัวกัน
อยากหัววะ อยากหัววะพี่น้อง
เน้นๆครับเบิ้งนี่เบิ้งเบิ้งเนื้อขาวๆ อือหือ
น้ำลายแตก
เบิ้งครับ
เชฟติ๊กนะครับเชฟติ๊กจัดให้นะครับ
เนื้อเน้นๆเนื้อเน้นๆครับเบิ้งนี่เนื้อเน้นๆ
เนี่ยเนี่ยพี่น้อง มากินข้าวอยู่หน้าครับอยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่ามือนี่
เบิ้งไหม นี่นี่ซ่านี่เห็นบ่ซ่านี่ซ่าเออ
เออ นี่ใส่ซ่าแล้วด้วยครับจากดอกสองดอก โอเคครับผม มากินน้ำกันครับผม
เราไปเราเราไปตอน
มาครับพี่น้องมากินข้าวน้ำกันนะครับนี่กินข้าวอยู่ไฮอยู่หน้าครับผมทีมงานของเฮา
เราเรา ใส่ใส่ใส่
ครับผม ใส่ครับ
ได้ได้ไส้เล็กมันยังเห็นยัง
อืม
มาเด้อกินข้าวน้ำกันนี่ครับ
ผม
ต้มปลาครับผม
ไม่ใช่นะไปไหน
ไส้แข็งๆไส้เล็กมันเห็นยัง
คืออะไรบาท
แต่ว่าเจ๊ไก่
เรื่องมาบะเรื่องย้ำมาบะ
มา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 ครับทีมงานของเฮาครับกินข้าวครับ
ไปหาพี่เรื่องก่อน
โอเคครับผมครับผม
ไปจากไซไปจาก
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ
มันโซฟากินข้าวเหรอครับ
เดี๋ยวเจอ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครัับไปแล้วบ๊ายบาย
สวัสดีคร บ